แล้วอย่างที่พี่แมวทำเนี่ยเอาตั้งแต่เริ่มแรกที่พี่แมวเจอผมแล้วเริ่มทำออนไลน์เป็นรู้สึกเป็นยังไงบ้างว่ามันยากมากไหมจริงๆแล้ว
ใหม่ๆมันยากอยู่เพราะเราไม่เคยผ่านไอ้พวกระบบนี้ไงใช่ไหมเรื่องไอไอทีนี่พี่เป็นคนที่แบบไม่
ใช่ นุ้ยจดไปนุ้ยก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่จดไปก่อน
ไม่โอเค ขนาดแค่
อืม
ตอนนั้น
เล่นไลน์แค่นั้นแหละอย่างอื่นไม่รู้เรื่องไม่รู้จัก
อืม
แต่พอ
อืม
คนแม็กมาสอนแล้วก็พอเริ่มรู้จักตัวนู้นตัวนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เข้ามาเรียนก็โอเคไงก็ทำให้เราเอ้ยเรา
อืม
active แล้วเรา เราคงจะมีโอกาส
อืม
ได้เงินจากธุรกิจตัวนี้ทางออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ยากถ้าเราทำจริงๆตั้งใจมีความตั้งใจ
อ่าแล้วแล้วอย่างล่าสุดไอเอสโอดีกับน้ำว่านที่มาพี่แมวรับสายครั้งแรกนี้รู้สึกว่ายังไงบ้าง
ตกใจ พี่ทำงานอยู่โทรศัพท์มาให้เบอร์นี้เบอร์ใครศูนย์ไปเจ็ดไม่ไม่คุ้นปกติถ้าเบอร์แปลกๆที่จะมารับถ้าทำงานนะ
อืม อืม
กลัวจะเป็นพวกมาขายนู่นขายนี่แล้วมันเสียเวลาคุยไงเขาเลยรับพอรับเขาก็บอกถามว่าใช่คุณสีเพชรไหมครับเบอร์นี้ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
บอกครับเออผมจะสั่งน้ำว่าน เอส โอ ดี อ่ะมัน มันชุดละเท่าไหร่ถามนี้เลยนะ
อืม
อืม
มันชุดละเท่าไหร่
อืม
แล้วน้ำว่านมันช่วยอะไรบ้างเราก็แนะนำไปว่านี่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 นั่นนะ แล้วเราก็ถามกลับไปว่าใครเป็นอะไรบอกจะซื้อให้พ่อตาพ่อตาเป็นมะเร็งลำไส้ระยะ
อืม
อื
หนึ่งถึงระยะสอง
ม อืม
เราบอกว่าคุณทานสองขวดนี้นะน้ำว่านกับ เอส โอ ดี เนี่ย มันช่วยเรื่อง กระเพาะถ้าถ้าดีๆถ้าจะเอาเต็มชุดเลยต้องมี
ไฟโตวี
ไฟโตวีเสริมอีก
อืม
อีกกล่องหนึ่งซึ่งมันช่วยเรื่องระบบกระเพาะลำไส้ ล้างของเสียที่เราหมักหมมไว้ที่พ่อตามีอยู่เป็นอยู่
อืม
อืม
บอกว่าคุณกินสองอย่างนี้โอเคเลยคุณจะเห็นผลความเปลี่ยนแปลง
อืม
อืม
แล้วสรุปเขาซื้อไหมโอนตังค์ไหม
ซื้อเขาก็บอกครับครับเดี๋ยวผม เอ่อโอนเงินให้มันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเราก็บอกเขาไปว่าตอนนี้เท่านี้นะ
อืม อืม
ค่าส่งสรุปแล้วปรากฏว่าเมื่อวานที่ไปส่งของให้เขาเนี่ย เราบอกว่าให้เก็บเงินปลายทางค่าส่งทางเคอรี่เขาบอกว่าต้องสมัครล่วงหน้าก่อนหนึ่งวัน
อ๋อใช่
มันก็ไม่ทันเพราะเราไม่รู้แล้วก็เลยมาส่งให้เขาฟรี
อืม
สรุปโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทาง
เขาโอนเงินให้พี่ก่อน
อ่า
แล้วพอพี่ไปส่งของพี่ก็จ่ายค่าค่าส่งให้เขาร้อยสิบห้าบาท
อื
อ่า
แล้ว
จะคิด
ม
ก็เราแล้วเราก็ไลน์เราก็ไลน์บอกเขาไปว่าเที่ยวนี้พี่ส่งให้ฟรีไม่คิดนะ
เขาต่างหาก อ่า
อ๋อ
เขาก็ขอบคุณอืม
ก็ควรส่งฟรีนะเพราะเพราะคิดราคาเต็มแล้วด้วย
อืม
เขาก็โอเคไง